เออไป
ได้แล้ว เออ ไป อะไรวะ ได้แล้ว
นี่จ้ะคนบ้าน่ะมันเป็นปัญหากับหมู่บ้านอย่างนี้แหละเด็กน้อยก็มีแต่เด็กผู้หญิงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงมานอนอยู่หน้าบ้านเด็กๆก็หวาดกลัวกันไปหมด
วันนั้นเห็นมันมาขโมยของที่บ้านพี่พี่ตากผ้าขาวม้าไว้ เห็นมันเอาไปพาดคอ
เขาอยู่ในหมู่บ้านนี้มานานแล้ว เขาอยู่ตัวคนเดียว พ่อแม่เขาเสียชีวิตหมด เพราะว่าไฟไหม้บ้าน เขาเลยกลายเป็นคนเสียสติ
ผู้ใหญ่ช่วยด้วยหลานหายมาหาหลานไม่เห็นหลาน
อ๋อยายใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยว
หลานหาย ช่วยด้วยนะผู้ใหญ่ช่วยด้วยเด้อ
เห็นแล้วจ้ะเด็กอยู่กับไอ้บ้า
ที่ไหนจะหนู
อยู่ที่นาจ้ะอยู่ตรงกระท่อมมัน
เอามันไปส่งตำรวจเลย เอาเด็กคุกเลย
เอาไปเลยพ่อแม่เขาก็เป็นห่วง ทำอะไรผิดฮะเด็กน้อยมาทำไม เด็กน้อยเขาก็มีพ่อมีแม่นะเว้ย
พี่บ้าไม่ได้ทำพี่บ้าไม่ได้ทำ
ถ้าไม่ได้ทำจริงๆอ่ะไปดูกล้องวงจรปิดเลยไหม
วันนั้นผมไปปีนต้นไม้เล่น แล้วผมจะไม่ได้อีกเลย ใครๆก็ว่าพี่บ้าสร้างแต่ปัญหาวันนั้นผมเห็นพี่บ้าไล่ขโมยที่ไหนก็ไม่รู้ เห็นไหมพี่บ้าไม่ได้ทำแล้วพี่บ้าอยากเป็นเพื่อนเล่นกับหนู พี่คอยวิ่งไล่ แล้วพี่บ้าก็ไม่กลัวอะไร